คดีดิไอคอนจะมีความคืบหน้าสำคัญจากการแจ้งจับคนดังอีกคนที่เคยร่วมงานอย่างใกล้ชิดกับดิไอคอนมาตั้งแต่เริ่ม ตามนโยบายเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังของบอสพอล นายวรัตพล วรัตวรกุล ที่สั่งการมาจากในเรือนจำ โดยเป้าที่ทางดิไอคอนได้ล็อกไว้ในเวลานี้เป็นดีเจหนุ่มปากกล้า ซึ่งตอนที่เกิดคดีใหม่ๆ มีบทบาทในการโจมตีดิไอคอนอย่างดุเดือด วางบทตัวเองให้เป็นปากเป็นเสียงของบรรดาผู้เสียหายซึ่งทางบอสพอลมองว่าดีเจคนนี้กำลังเล่นบทพลิกพลิ้วเอาตัวรอด ใช้วิธีมุ่งโจมตีเพื่อหวังชิ่งหนีความผิด ยิ่งนึกยิ่งแค้นบอสพอลเลยสั่งการมายังทีมทนายความว่าจะทิ้งคนคนนี้ไว้ข้างหลังไม่ได้ ต้องลากมาเข้าคุกด้วยกัน หลักฐานในมือทนายความของดิไอคอนที่เตรียมนำเข้าแจ้งความเบื้องต้นกับกองปราบปราม เป็นหนังสือสัญญาจ้าง10 กว่าหน้ากระดาษ ระหว่างดิไอคอนกรุ๊ปกับดีเจคนดัง ซึ่งลงนามกันไว้เมื่อปี 2562 มอบหมายให้เป็นผู้บริหารและที่ปรึกษา CEO ของทีมการตลาดให้คำปรึกษาและวางแผนส่งเสริม พัฒนา และให้ความคิดสร้างสรรค์ ตลอดจนโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้กับสินค้า องค์กร และผู้บริหาร ให้มีชื่อเสียงที่ดี ได้รับความมั่นใจจากประชาชน คู่ค้า ตัวแทนให้ได้การยอมรับทั้งในและนอกประเทศ โดยสินค้าที่ดิไอคอนกรุ๊ปมอบหมายให้ดีเจดูแล เป็นผลิตภัณฑ์เสริมความงาม และสุขภาพตราบูม และตารูมรวมทั้งชื่อการค้าอื่นๆ ต้องผลิตสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ เนื้อหาที่หลากหลาย เผยแพร่ทางโซเชียลมีเดีย รวมถึงวางแผนกลยุทธ์ทางการตลาด ในสัญญาระบุค่าตอบแทนไว้ชัดเจนว่า ดีเจจะได้รับเงินเดือนขั้นต่ำ 150,000 บาท ไม่ว่ายอดขายของบริษัทจะมากน้อยเพียงใด นอกจากนี้ยังมีค่าตอบแทนพิเศษตามยอดจำหน่ายสินค้า เพิ่มเติมจากเงินเดือนด้วย ซึ่งทางดีเจได้แจ้งเลขที่บัญชีของธนาคารกสิกรไทย ในนามบริษัทแห่งหนึ่งไว้สำหรับการรับโอนรายได้ ในสัญญาก็ระบุไว้ชัดเจนว่า ทันทีที่มีการโอนเงินเข้าบัญชีดังกล่าว ถือว่าดีเจคนดังเป็นคนรับเงิน ทีมทนายความของดิไอคอนรวบรวมหลักฐานในการจ่ายเงินให้ดีเจคนนี้ในแต่ละงวด รวมแล้วเป็นเงินประมาณ 10 ล้านบาท ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังมีการโปรโมทดิไอคอน ผลงานของดีเจคนนี้ปรากฏอยู่ มีการออกมาพูดย้ำว่านี่คือธุรกิจสีขาว ที่แตกต่างจากธุรกิจออนไลน์หลอกลวงอื่นๆ ที่มีดาดดื่น สำหรับประเด็นที่ทางดิไอคอนจะนำเสนอต่อพนักงานสอบสวนกองปราบปราม ก็คือบทบาทและหน้าที่ของดีเจคืองานที่เหมือนกันทุกประการกับบอสกัน กันตถาวรพิธีกรคนดัง โดยหลังจากดีเจคนนี้แยกทางกับดิไอคอน บริษัทจึงมีการดึงบอสกันมาเสียบแทน มีผลตอบแทนเป็นเงินเดือน บวกกับส่วนแบ่งยอดจำหน่ายเหมือนกันทุกประการ เพียงแต่สมัยที่ดีเจทำงานให้นั้น ยังไม่มีการใช้คำว่าบอสขึ้นมาเรียกกัน แต่ความรับผิดชอบของเขาก็คือบอสเช่นเดียวกับบอสกัน ส่วนรายได้ที่ต่างกันมหาศาลระหว่างดีเจกับบอสกัน เป็นเพราะดีเจเข้ามาร่วมงานในช่วงเริ่มต้นของบริษัท มียอดขายสินค้าไม่มาก จึงทำเงินได้รวมแค่หลัก10 ล้านบาท ขณะที่บอสกันมาต่อยอดงานเดิมของดีเจจนยอดขายพุ่งกระฉูด ฟันส่วนแบ่งรายได้จากดิไอคอนไปเกือบ 80 ล้านบาท ทั้งนี้จากการตรวจสอบของผู้สื่อข่าวพบว่าสินค้าของดิไอคอนที่ดีเจปากกล้าปลูกปั้นมากับมือ ตราบูมและตารูมนั้น ทุกวันนี้ก็ยังมีจำหน่ายอยู่ไม่ได้เลิกผลิตไปแล้วแต่อย่างใด ถ้าพิจารณางานที่ได้รับมอบหมายและผลตอบแทนที่มีมากกว่าแค่เงินเดือน อันเป็นรูปแบบเดียวกันกับบอสกันดีเจคนนี้ก็ไม่น่าจะรอดพ้นร่างแหของบอสพอลไปได้